ข้อที่ สิบแปด นะคะ บอกว่าสารประกอบมีมวล แปดสิบแปด ประกอบด้วยคาร์บอน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไฮโดรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ และออกซิเจน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยมวล นำสารประกอบมาทดสอบได้ผลดังตาราง สารนี้มีกี่ไอโซเมอร์ แล้วก็การทดสอบเขาก็มีทดสอบโดยเบเนดิก ได้เกิดตะกอนสีแดงอิฐนะคะ ใช้โซเดียมก็เกิดฟองก๊าซ ใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ไม่เกิดปฏิกิริยา แล้วก็โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็ไม่เกิดปฏิกิริยา คราวนี้ จากข้อนี้นะคะ ก็คือตอนแรกเขาบอกว่ามวลโมเลกุล แปดสิบแปด เป็นคาร์บอน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไฮโดรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยมวลเนาะ แสดงว่าคาร์บอน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ ห้าสิบห้า ส่วนร้อย คูณ แปดสิบแปด ก็จะประมาณ สี่สิบแปดจุดสี่ กรัม เป็นออกซิเจนนะคะ ก็คิดออกซิเจนก่อนกันเนาะ ไฮโดรเจนมันน้อย ออกซิเจน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ สามสิบหก ส่วนร้อย คูณ แปดสิบแปด ก็ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด กรัม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคาร์บอน สี่สิบแปดจุดสี่ กรัม ก็จะประมาณ สี่ คาร์บอน ถูกป่ะ ประมาณ สี่ ตัว ออกซิเจน สามสิบเอ็ดจุดหกแปด ก็ประมาณ สอง ตัว ออกซิเจนเนอะ เพราะว่าตัวละ สิบหก สิบหก สอง สามสิบสอง ถ้าลองคิดดูเนี่ย ก็จะได้ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด บวก สามสิบสอง สี่สิบแปด บวก สามสิบสอง ได้ แปดสิบ แสดงว่าไฮโดรเจน แปด ตัว เสร็จปุ๊บคราวนี้ก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ว่าสูตรโมเลกุลน่าจะเป็น ซี สี่ เอช แปด โอ สอง อ่ะ อันนี้เป็นสูตรโมเลกุลที่เราได้มาแล้วก็คิดว่าน่าจะใช่เนาะเสร็จปุ๊บ เราก็ลองมาดูนะตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าทำปฏิกิริยากับเบเนดิกเกิดตะกอนสีแดงอิฐ ก็จะเป็นไปได้สองกรณี ก็คือเป็นอัลฟาไฮดรอกซีคีโตน กับเป็นอัลดีไฮด์ คือจะมีสารสองอย่างนะคะ ที่ทำปฏิกิริยากับเบเนดิกแล้วเกิดตะกอนสีแดงอิฐ ก็คืออัลฟาไฮดรอกซีคีโตนกับสารประเภทอัลดีไฮด์ ส่วนโซเดียม โซเดียมไฮดรอกไซด์ แล้วก็โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนี่ย เดี๋ยวพี่จะลองทำอันนี้ให้ดูเป็นตารางก็คือ เรามีโซเดียม โซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะคะ มีแอลกอฮอล์ เอ้ย มี ซี โอ โอ เอช มี โอ เอช แล้วก็มี ฟีนอล ก็คือ โอ เอช ที่เป็นอย่างนี้ ที่ติดกับวงอะโรมาติก ปรากฏว่า เอ็น เอ โอ เอช เนี่ย อันนี้ทำ ทำ ทำหมดเลย เกิดฟองแก๊สหมดทุกตัว เออ โซเดียมทำกับโซเดียม โซเดียมเป็นเบสแรง เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ยังทำอยู่ แต่ว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเป็นเบสที่ อ่อนลงมาจากตัวนี้ก็จะเหลือทำสองตัว ตัวนี้ไม่ทำ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็ยังทำ ตัวเดียวแหละ อีกสองตัวไม่ทำ นะคะ เพราะว่าเป็นเบสแรง เออ เป็นเบสอ่อนกว่าข้างบนเยอะ ตัวนี้ก็ทำได้ตัวเดียว เพราะสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นเบส มันเป็นกรดที่อ่อนกว่าเนอะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นจากข้อนี้ที่บอกว่ามีแค่โซเดียมตัวเดียวที่เกิดฟองแก๊ส อีกสองอันไม่เกิดปฏิกิริยา ก็คือจะต้องเป็นแอลกอฮอล์ ใช่ปะคะ เลยเกิดฟองแก๊สแค่ตัวเดียว แสดงว่าจากสามอันนี้ ชี้ให้เห็นว่ามันเป็น แอลกอฮอล์ เนอะ เพราะว่าถ้าเป็น เอ่มคาร์บอกซิลิกเนี่ยก็ต้องทำกับสองตัวนี้ด้วย ถ้าเป็นฟีนอลก็ต้องทำกับสองตัวนี้ด้วย ต้องทำกับตัวนี้ด้วย ซึ่งมันทำแค่ตัวเดียว อีกสองตัวไม่ทำ ก็รู้แล้วว่าเป็น โอ เอช เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมีสูตรว่าเราได้มาแล้วว่าต้องเป็น ซี สี่ เอช แปด โอ สอง เป็นอัลฟาไฮดรอกซีคีโตนไม่ก็ อัลดีไฮด์ แล้วก็มีหมู่ โอ เอช เพราะฉะนั้นพอเรามาลองไล่ไอโซเมอร์ เขาทำไอโซเมอร์ใช่ปะคะ แล้วก็มาไล่ไอโซเมอร์ ก็จะได้มี C สี่ตัวใช่ปะ ก็นับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวแล้ว คราวนี้ที่ปลายก็ double bond O ซะ จะได้เป็นคีโตน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น โอ เอช เพราะเราต้องมีหมู่ โอ เอช ด้วยใช่ปะ โอ เอช ก็ย้ายที่มาอีกตำแหน่งหนึ่งก็ได้อีกตัวหนึ่งอย่างนี้ ให้อยู่ที่ปลายตัวฝั่งนี้ก็ได้ เนาะ ย้ายปลายไปเรื่อยๆ คราวนี้ย้ายจนสุดแล้วย้ายไม่ได้แล้วใช่ปะคะ เราก็เลยตัดให้เหลือแค่สามตัวสิ แล้วตัวที่ ตัวที่สี่ไม่ต่อตรงนี้ เพราะฉะนั้น โอ เอช ก็ต่อฝั่งนี้ไปก็ได้ ตัวที่สี่เนาะ โอ เอช จะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ ใช่ปะ โอ เอช ก็จะมีอยู่ได้สองที่ อ่ะ คราวนี้ก็ไม่ตัดอีกไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าตัดอีกก็คือ มันจะสั้น มันจะต่อก็คือจะเหมือนเดิมแล้ว ดังนั้น อัลดีไฮด์ก็จะมีห้าตัวนะคะ ต่อไปเราดูประเภทอัลฟาไฮดรอกซีคีโตน อัลฟาไฮดรอกซีคีโตนก็จะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ สี่นะ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้อยู่นี้ ก็ต้องเป็น โอ เอช เนาะ เป็น โอ เอช ที่ติดกับอัลฟา โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ามีไอโซเมอร์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัว ตอบข้อ สาม เอ้ย ข้อสี่นะคะ โอเคป่ะ ข้อนี้ ข้อนี้ก็คือตอนแรกเขาบอกมวลโมเลกุลมา แล้วก็มาหามวลโมเลกุลแต่ละตัว แล้วก็คำนวณดูว่าถ้า C ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบแปด ก็ต้องจะมี C ประมาณเท่านี้ ต้องมี C กี่ตัว มี H กี่ตัว มี O กี่ตัว ซึ่งควรจะคิด H เป็นตัวสุดท้าย เพราะว่าเลขมันน้อยไง แค่หนึ่งไง มันก็ vary ได้ใช่ปะ ก็คิด C ก่อน คิด O ก่อน แล้วก็หา H ก็เลยได้มาว่าน่าจะเป็น ซี สี่ เอช แปด โอ สอง อ่ะ เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูจากตารางว่าถ้าเกิดตะกอนสีแดงอิฐกับสาหร่ายเบเนดิกเนี่ยนะคะ มันก็จะต้องเป็นแค่สองแบบเท่านั้นแหละ ไม่อัลฟาไฮดรอกซีคีโตนเนี่ยก็เป็นอัลดีไฮด์ โอเคปะ เสร็จปุ๊บ เขาก็บอกว่า เออ แล้วก็ได้ผลดังตาราง ก็คือจากตารางนี้ก็โซเดียม โซเดียมไฮดรอกไซด์ แล้วก็โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตใช่ปะคะ ก็คือมันจะใช้ทดสอบสามตัวนี้แหละ ถ้าเป็นคาร์บอกซิลิกเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาหมดเลย ถ้าเป็นฟีนอลจะทำสองตัวไม่ทำกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อพวกแอลกอฮอล์ โอ เอช เนี่ยจะทำกับโซเดียมตัวเดียว ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้ทำกับโซเดียมตัวเดียวอีกสองตัวไม่ทำเนาะ ก็เลยน่าจะเป็นแอลกอฮอล์ เสร็จปุ๊บเราก็รู้แล้วว่ามันต้องเป็นแอลกอฮอล์ ต้องมี โอ เอช แหละ ต้องเป็นอัลดีไฮด์ไม่ก็อัลฟาไฮดรอกซีคีโตน ก็เลยลองดูว่าถ้ามันเป็นอัลดีไฮด์ก่อน ก็ปรากฏว่าถ้าเป็นอัลดีไฮด์เนี่ยจะเป็นไปได้สี่ ห้าแบบ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นอัลฟาไฮดรอกซีคีโตนเนี่ยจะเป็นอีกได้อีกหนึ่งแบบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าไอสารตัวนี้เนี่ยนะ มันมีไอโซเมอร์ทั้งหมด หก ไอโซเมอร์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ สิบแปด ก็เลยตอบข้อที่ สี่ เป็นคำตอบนะคะ